สวัสดีครับ สมาชิกของ FC ของแอดนาคานะครับผมนะหลายๆท่านนะครับที่ <coughs> ติดตามนะครับแอดนาคานะครับผ่านทางเพจของอาจารย์กรนาคานะครับ <coughs> ที่ผมลงไว้นะลอตเตอรี่นะ547นะครับอุดหนุนลอตเตอรี่รัฐบาลไว้นะครับ547 เลขท้าย 3 ตัวนะครับมันออก647นะครับ มีสมาชิก FC หลายๆท่านนะครับที่ อาจจะได้อยู่นะครับผมเชื่อว่ามีหลายๆท่านที่ได้นะผม <coughs> ที่ได้อุดหนุน ลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ ผมให้547นะให้ซื้อกัน ไปตามตลาดไปหาซื้อ <coughs> 547 เลขท้าย3ตัวมันออก647นะครับ แล้วก็ อย่างผมก็ได้พอค่าขนมไปหาซื้อ547 <coughs> มันไม่มีก็เลยได้647นะครับ คาดคนมันจะถูกนะ คาดคนมันจะถูกเขาบอกว่า คนมันจะถูกซื้อบาทเดียวก็ถูก <coughs> แต่ก็จริงนะบางทีเราซื้อลอตเตอรี่ ผมก็ซื้อเผื่อไว้นะครับนะหา547ไม่มีก็ เอ้า <coughs> 647 647อ้าว ซื้อมากันไว้647เพื่อมาเพิ่มแต้ม <coughs> เอาก็ได้เฉยเลย แสดงว่า ดวง <coughs> เริ่มเปิดแล้วนะครับนี่ก็ <coughs> ไอนิดๆนะครับนะ สมาชิก FC ก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะ ไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ A นะครับมันก็ยังระบาดอยู่มันยังระบาดอยู่นะครับไม่ใช่ระบาดมันระบาดอยู่นะ สมาชิกทุกๆท่านก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวงวดหน้าวันที่16นะครับ16ผมก็จะไปหาซื้อลอตเตอรี่ อีกเช่นเคย <coughs> นะครับ ก็จะได้มา <coughs> บอกเผื่อนะครับนะสมาชิก FC ที่ติดตาม แอดนาคานะครับ นะอย่างน้อยซื้อ ลอตเตอรี่นี่มันดีอย่าง <coughs> เราได้ลุ้นหลายรางวัลนะครับทั้งเลขท้ายเลข ข้างเคียงนะครับนะรางวัลที่1 2 3 4 5นะครับ <coughs> แล้วก็ยังมีเลข3ตัวหน้าอีก มันดี นะครับนะมันดีนะครับผมก็ แนะนำนะครับนะแนะนำสมาชิก FC นะครับให้อุดหนุนลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับซื้อติดไว้นะครับนะงวดละใบ2ใบ นะบางคนอาจจะโชคดี <coughs> มีโชค ได้เป็นเศรษฐี นะครับนะ ดวงคนเรามันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ซื้อติดไว้ทุกๆงวดงวดละใบ2ใบนะครับ <coughs> อย่างเช่นงวดวันที่16กรกฎาคมนี้ เดี๋ยวถ้าผมซื้อ เดี๋ยวผมจะมาแจกจ่ายนะครับนะ <coughs> แจกจ่ายแนวทางนะครับนะ ให้กับ ทุกท่านนะครับสมาชิก FC <coughs> ที่ติดตามแอดนาคาคนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันนะครับผมนะเฮงๆรวยๆปังๆรอเลยนะครับสวัสดีครับผม